อ่าสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สมองสุบอนสุขูสุคนเนาะ ที่เขามารับเบิ่งรับส้มส่องสโบซาแนล เอ่อมื้อนี้ก็สโบก็สิไปรีวิว เอ่อส่วนรับส่วนรับประทานให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นขอมาสโบก็จัดให้ ขอมาก็จัดให้เนาะพี่น้องเพิ่นว่าอยากเบิ่ง ส่วนรับประทาน เฮาก็สิ พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
แม่
หมดสุขุสุคนเนาะ ไปรับเบิ่งรับชมผายชลประทานเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็แดดได้พี่น้อง แดดกำลังสิ สิค่ำพี่น้องสี่โมงกว่า ตะเวนก็เลยส่องตาหน่อยๆหนึ่ง ตรงหน้าก็สิมี ตอเพื่องพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพิ่นเฮาก็เก็บเกี่ยวเขาแล้วได้เดือนหนึ่งเดือนปลายเนาะ ก็สิยังเห็นตอเพื่องอยู่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิฮอดแล้วฮอดผายชลประทานแล้ว อืม ถ่ายคลิปแรกจังไปเนาะเฮาแป๊บหนึ่ง
อ้าวแต่ตอนมาเลี้ยงแบะได้นะ
โอ้ยคือมีคนนั่งอยู่นะฮะ
สตาน
ในผายชลประทาน
สตานเรามาเลี้ยงแบะ
แม่นสมบ่
อ่ะบุเสือแล้วแต่ เป็นแหละนะอ่ะ
โอ้คันพายก็ยังดีอยู่เนาะจอดจอดย่านเด้จอดใกล้ละ โอ้ชลประทานก็ยังมีน้ำมีในอยู่เนาะ นั่งรับบ่ โอ้ งามเฮ้ย ทางนี้ก็มีน้ำทางนี้ก็มีน้ำ อ่าสบายดีปะลุงแล้วเร็ว
สวัสดีป่าลุง
โอ้บ่าวเต้าอยู่รถเนาะ โอ้ยเป็นตะยานพละแท้นี่ โอ้เป็นตะโดดหมวนมีน้ำมีไม้อยู่บ่เนาะนี่เนาะ โอ้ยนั่งเห็นยังเนาะ โอ้มานั่งล้มผู้บ่าว ไป พาเขามานั่งถาผู้บ่าวอยู่เนี่ยพี่น้อง โอ้มีน้ำไว้ให้งัวให้ควายกินก็ดีแล้วเนาะพี่น้อง
แม่
หึ
คือมันตัวใหญ่เลย
เด็กน้อยมาอาบน้ำมาโตนในนี่น้ำเลิกอยู่
อืม
บ่ได้เลิกบ่
เที่ยงเอิบ
อืม เพียงเอิกหัวซะพี่น้อง
น้ำเย็นแหละ
น้ำมันเย็นแห้งบ่ โอ้บ่อยากลงดอกแนวนั้นมันหนาว มานั่งยังอยู่นี่มันใหญ่อันนี้อะไร เออมาคอยผู้บ่าว พาไปตกเบ็ดตกปลา ผู้บ่าว จะมานั่งเผาผู้บ่าวตกปลาบ่ โอ้ ไปพี่น้องเดี๋ยวลงพาลงไปเบิ่ง ไปเบิ่งทางทางพี่ก่อนเนาะ ผู้บ่าวทางใดมาสิดเบ็ดบ่ แถวนี้แหละ โว้ยอีนายนี่มาเผาผู้บ่าวตกปลาว่ะสะ โอ้มีนะ
แม่นั่นหมองปล่อยปลา
อันนี้บ่อนปล่อยปลานะ อืมไปลง
ล้างไปละ
ดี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 
มีเครือบักอึนั่นนะ
น้ำมันก็อยากเสาะอยากอันนี้ แน่นะเนาะคันมันก็ดี โอ้มีน้ำไม่ง่วงให้ควายกินเหย โอ้น้ำก็งามเลย อันนั้นบ่ลูกอันที่เขาจะมาปล่อยปลานะ เออ
แม่ก็ปากใหญ่ได้
ว่าปากใหญ่ เป็นตามอาบเย็นเนาะ อย่าไปเฮ็ดมันสิเปื้อน มีกุ้งมีหอยมีปลาแล้วบ้านนี้พี่น้องเอ้ย บ้านสีสว่างค่ำ ดินดำน้ำสุ่ม มีปลาบ่อนทางแขแกงหางค่ะว่าพี่น้องเอ้ยคำขวัญของบ้านสีสว่างเนาะ แต่กี้
น้ำเย็นเลย
มารีวิวให้เบิ่งแล้วเด้อขอมากก็จัดไปเนาะพี่น้อง กาถ้าอยากเบิ่งอยากชมทางใดกะ เม่นเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะสะโบก็สิจัดให้ จัดให้โลดเนาะพี่น้อง ยินดีบริการเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือหน้าพายประธานเนาะพี่น้อง
มีหอยมีปูมีปลา
มันแดดส่องมันก็เลย นี่นี่พี่น้อง บังบังแสง ไปห้ามไป โอ้เขาจะตกเบ็ดพี่น้อง อย่าปากอย่าปาก อย่าปากอย่าปาก
ขณะเนี่ยแม่
ใส่เหือ
คุณนะ
อืม
ขณะ
มีเหืออีก ก็จะสิดเบ็ดพี่น้อง มีน้ำก็มีปลาเหรอได้เนี่ยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือทางไต่เด้อพี่น้อง ทางไต่ของ ชลประทานเนาะ พี่น้อง นี่คือทางไต่เด้อพี่น้องเด้อ คันยามน้ำไหลก็คือสี ไหลคักเนาะพี่น้อง เออนี่มีน้ำไหลออกมา เอาเห็ดยังอันน่ะเบียร์จกยังอัน ฮะ ไปจกนะยันงู ตัวหน่อยแค้นข้าอยู่นะ
ยกเอาหอย
มีหอยอีก
นะ
จกไปยังเด้ ได้บ่ไปหาคุดนะ เออ เสือเปียกแล้วดิ อย่าไปหิดมัน
น้ำสอดได้ไหมแม่
โอ้ยป้าปล่อยแต่ย่ำหน้าพุ่นแหละเขากินหมดแล้วบ่จ๊ะ
ปล่อยปล่อยจะย่ำ ย่ำนกกะมันย่ำย่ำย่ำนะ
ปล่อยแต่ย่ำโลกะ เขียดบ่ เออโซ เบิ่งกระปูก่อนพี่น้อง
โอ้ยมีแต่กระปู เบิ่งก็มีแต่กระปู
อุ้ยเจ้าคือพูดเก่งแท้จนเต็มของ มันบ่เลิกบ่ เก่งแท้เนาะ บ้าลมแห้งอะไร ลมสัตว์เวิงเวิงเลย
เก้ากาโดดบ้านหนึ่ง นี่หวังแบบ มีมีพญานาค
พญานาคอยู่ใช่ลูก ไป ออกหน้าเฮากันดิ โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
ถอยอีก เลี้ยวเลี้ยวอีก
ขอบคุณขอบคุณสมองสุบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมเนาะพี่น้องเนาะ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ถอยถอยถอย
สำบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไป